โอเคแล้วก็เสร็จแล้วครับอยู่ในเกม Stick War Legacy กันนะครับ มาเริ่มกันเลย ไหน อยากรับท้าทายนาน โหมดยากไปเลย ไปเรามาดูเรื่องกัน ผมจะไม่พูดเลยนะ ให้ใครอยากอ่านก็อ่าน โอเคมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเงียบไปแล้วกันครับ
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance. Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear. You are the leader of the nation called Ordor. Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
โอเคแล้วมาเริ่มเล่นกันเลย ผมเอาโหมดยากนะโหมดง่ายมันง่ายเป็นไป ทุกคนคิดว่าผมจะไปได้นานขนาดไหน แล้วผมไม่ด่านใหญ่แล้ว อู้นี่มัน คิดถึงจริงๆ เสียงไอ้เพลง เสียงเพลง น่าฟังจริง ช่างน่าฝึกช่างน่าคิดถึงชะมัด เฮ้ย
Attack.
โอ้เชี่ย ถอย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  เฮ้ย ทำ quest ผมขอทำ quest แป๊บ เออ จึ๊บ ได้ quest แล้ว ต้องการนักขุดแบบมหาศาล อีกแค่สองคนเองอ่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายๆสบายหูแต่โหมดแบบยากสุดผมไม่เล่นนะ ขอไม่เล่นนะ <laughs> เอ้ยแล้วรอบก่อนผมไปถึงไอ้บอสปุ๊บแบบ เอ้ยผมเล่นแต่ก่อนนี่ผมไปถึงบอสนี่แบบ ตายดับอนาถ ผมไปตายตรงบอสนี่แหละมัน บอสมันเชี่ย บอสในโหมดยากสุดนี่โคตรสุดๆเลย แค่ทหารมาแค่ประโยคผมก็ตายแล้ว แต่เครื่องทำไมกระตุกขนาดนี้ เล่นเลย อยู่แค่นี้พี่ก็เปรี้ยวได้ เล่นเลย เอ๊ะขอขนาดตอนนี้ กดไม่ติด น้องมีพิษ บังคับบ่ได้ โอ้ คือเขาหน่าจะไม่เปิดเน็ตแล้ว ว้าว ปลดล็อก นักธนู มาปลดล็อกต่อไป กลับบ้าน Nice ได้หลายรอบนึงก็อัพบอกให้ นักดาบเอ้ย นักดาบ ซื้อไหม ไม่ซื้อ เดี๋ยวเราเปิดกล่องเอา ย่อยก็ เอามาสิ ฉันกำลังรออยู่ มันจะยากสักแค่ไหนกัน สอนเล่นแล้ว เฮ้ยมากด บังคับแล้ว โอ้ไม่เดี๋ยวไม่ที่ฉันจะเริ่มต้นปีแล้ว
Man the fort.
อ่ะ เนื้อ โอ้ shit โคตรน่าคิดถึงเลย กราฟิกโอ้อยากให้มันอัปเดตไอ้ ใหม่ยังแต่เสียดายเขาก็ไปทำภาค3แล้ว ภาค2มือถือยังไม่ลง เนียนไว้เนียนไว้ เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัว ด้วยพลังแห่งสปอนเซอร์ขวด มาเดี๋ยวทำ quest เลยเดี๋ยวปั๊บ แต่ประสบการณ์การเล่น ARK มานี่มัน อิ้ว เอา fucking shit เอา fucking shit โอ้
Man the fort.
Defend. Man the fort.
มาเดี๋ยวผมจะใช้วิธีแบบ เออจะเพิ่งแพ้ดี
Attack. Defend. Man the fort.
มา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  เฮ้ยมึงอะ มาเฉียบกูนี่ มาดิเพื่อนมา ถ้าแน่จริงก็มาแอะแอะ กูเห็นแล้วมันแน่จริงว่ะ นี่มัน อู้ชี
Attack. Man the fort.
Yes มันยากสมชื่อ ใครอัพหมวกไปวิ่งเร็ว จะซื้อเลยไหม สักโลก็ดี มา ผมสามารถตอบเขาได้ไหม โอ้เขาตอบ เฮ้ยจะเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยว ไม่เปรี้ยวก็ไม่ได้
Man the fort.
ฟิตเอ็นรัน รันกันนึง
Defend.
Man the fort.
โอเค แล้ว
Defend. Man the fort.
โอเค
Defend.
มา defend แล้ว defend แล้ว
Attack. Defend.
ส่งคนมาเรื่อยๆดีมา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  เฮ้ยคนน้อยไม่ใช่หมอ
Attack. Defend.
โอเคเราต้องค่อยๆตอดเข้าไปนะครับ เพราะมันยากผมเลือกโหมดยากไว้ ยากหรือปานกลางวะ เออน่าจะยากหรือเปล่า โอ้ทหารผมไปแล้วคุณ โอเค ป้องกันหน่อย โอเคแล้วค่อยๆเล่นไปยาวๆยาวๆไว้ยาวๆไว้ ไอ้ช่วงนี้แหละผมมองว่ามันยากสุดแล้วนะ ต้องคอยต่อทำอะไรไปนี่ๆหน่อยๆ เพื่อให้เขานั้นภูมิใจไม่ใช่ละ มาโครต้องซื้อมาเยอะๆ ทีนี้ผมรู้สึกอยากได้สปาร์ตันยังไงไม่รู้ โอเคต้องเอาออกมาเยอะแป๊บ เพื่อเกิดมันมาจะได้ทุบทัน พูดหาเลย ต่อไปก็นักธนูแค่สามแถวมันพอไหม ก็ผมคิดว่าน่าจะพอละ ต่อไปเรา archer อาร์เชลอน นี่ผมกำลังพูดหาเลย เค คลิปวันหนึ่งผมอาจจะลงถ้าผมว่างนะ ปกติผมส่วนใหญ่จะมีแค่แบบ ไอ้ติดธุระนิดๆหน่อยๆก็ผมก็ไม่ได้ค่อยลงนะ ก็โอเค ไปทำเกมนี้จะทำยาวไหม <laughs> ยาวเพราะผมยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ ไม่เยอะหรอกตัวเล็ก โอเค ส่วนใครที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ โอเค โอ้นักธนู อยากเก็บฝั่งนั้นว่ะ เนี่ยมันมีเยอะมาก แล้วผมก็แหลกมากไม่ใช่หรอก เปิดเน็ตไว้ มันก็ควรแหลกแล้ว ที่เหลือนักดาบผมจะเอาพอไหวไหม ไว้แล้วไว้แล้วไว้แล้ว เลื่อนเลย โอ้โห ที่นี่อาจจะมีแหลกหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ใจเยอะๆตอนนี้เหลือนิดเดียว <laughs> นักดาบผมเหลืออีกตั้งเยอะตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้ว เค โอเค ต้องเอา นักดาบเยอะๆเอาไปเป็นแท้ง รับ damage ไว้ก่อนนะครับ โอเค เกมนี้เป็นเกมที่คลาสสิกที่สุดแล้ว ขนาดผมเล่นผมปิดเน็ตดีกว่า นะเอาจริง Achievement ทหารเต็มแม็ก ถ้าใครมัน ยังไม่แหลกๆก็ขออภัยนะครับ โอเคเฮ้ยมัน
Attack.
หยาบไปเลย เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอเคมาแล้วมาแล้ว โคตรรำคาญตัวเองเลยนะคือเปิดเน็ตไว้แล้วมันแหลกอะ เอ้ยเลื่อนมาไป เอ้ยเลื่อนดิเลื่อน
Attack.
เก็บเรียบแฮะ โคตรรำคาญเลยคือผมจะอัดคลิปมันแบบ มันเกมมันช่วยจะตารั่วอันผมไม่มันไม่ให้อัดคลิปอะผมไปเปิดดูเมื่อกี้มัน ก็ปิดเน็ตนะ ผมเชื่อเครื่องผมมันกวนตีนว่ะ โอเคอย่างนั้นก็ชนะ โอเค โอ้ซื้อมายังไม่ได้ถ่ายเลย งั้นผมขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เอาจริงนะ คลิปหน้า คลิปหน้า